วันนี้เพื่อนพระเอก
หิวว่านก็แล่นตากแดด
อาการเป็นยังไง
เพื่อนพระเอกมากินข้าวนอกบ้านปกติเราบอกเคยกินข้าวนอกบ้านเด้
เนี่ย
อืม
บ่ค่อยหวาน
ไม่ค่อยไปไหนด้วยนะ
มื้อนี้ วันนี้มาสั่งข้าวแล้วก็กินเองเลย
วันนี้ก็มาของซื้อหน้าไปมา
หมอ <laughs> อันนี้ยิ้มอย่างเดียว ต้องเป็นหมู่ในเด้ต้องย่างนำกันเด้ย่างคู่กันคนทักเลยเด้ โอ้นั่นพระเอกนี่นา มากับเพื่อนพระเอกด้วย
เป็นดู
อันนั้นถือขวดเหล้านะไหนเป็นลายย่างนะไอ้เพชรก็ย่างตาม ร้องไว้
กินข้าวสิเบิดจานแล้วเนี่ย
โอ้โห ยังเหลือครับคุณไอ้นก
อืม
อืม
ใจเย็นใจเย็น
เอาอีก
ใจเย็น
มันในห้องไอ้นั่นเนาะไปใส่ละ อ๋อคุยธุระ
เอาเราไปใส่แล้วล่ะ
นี่นะครับวันนี้พี่เพชรมากินข้าวนอกบ้าน
คันอันนี้อยู่หน้ากล้องก็ยอมบ่คันอยู่หลังกล้องก็โปม
อ๋อ
เห็นบ่เนี่ย อืมเอามา
FC ว่าอยากดูพี่เพชรยิ้มยิ้มให้ดูหน่อยเร็ว ยิ้มให้เขียวได้ ยิ้มมา20 บาทเอาแห20 บาทเลยนะเอาเนี่ยยิ้ม20 บาทนะ
แข่งแล้วหลาย
ยิ้มเห็นเขียวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวกันข้าวก่อน
หมอเนี่ยเอา ยิ้มมา20
อ๋อ
บาท
ข้าวเต็มเปล่าลงมาแล้ว
เอา
อืม
เรากินข้าวกันเอา
อืม
เออ ปักแป้ง
อืมบักแตง
แป้ง
อืม
แป้ง โอ้โห
อืมแตงกรอบ
เราต้องไปเบิ่งร้านดนตรีไว้
ต่อกัน
อยู่
ไปเมืองสาย
ข้างหน้า
ต้องให้ภาษาปัญหาล็อกกัน
เป็นนาที
ไปร้านดนตรีเหรอ
อยู่นี่มีหนักอยู่นี่ก็มีเนาะเอ๋เนาะอยู่ข้างในน่ะไหม
ร้านดนตรี
ข้างในน่ะมีไปเห็นอยู่ไหมแบบ
บ่รู้
ไปสำรวจเบิ่งซื่อ
อืม
พี่นกทานข้าวด้วย FC เป็นห่วง
โอ้
ไปนะครับ
พี่นกยกจานโชว์เลย ยกจานข้าวโชว์เลยนี่ครับของพี่นก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกด
นี่ของพี่นกนี่
ติดตามช่องซารีน่าหนูนาด้วย กินหมดแล้วค่ะเกลี้ยง
ๆต้องหมดไปจานหนึ่งแล้ว
ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเด้อพี่นกใส่มาแล้ว ในรอบ หลายปีป่ะที่ไอ้เพชรออกมากินข้าวนอกบ้าน
หลายปีแล้ว ประมาณ ปีกว่าแล้ว
อืม มาสั่งข้าว
ที่มานั่งกินแบบนี้เนี่ย
แม่น นั่งแบบชิวๆนะไอ้
อืม
อืม อร่อยฮะ ดูน้ำกินขนมจีน
อือหือ
กินแบบ
อร่อย
ตื่นๆเลย
อันนี้ว่ายำขนมจีนของพี่หนูนา
ตื่นๆนี่ยำขนมจีน นี้ อันนี้บุกฟันเลย บุกฟัน ผัดไทย
รอดูโกกิแปลงโฉมใช่ค่ะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราไปรับโกกิ ไปร้านดนตรีก่อนบ่
อืมอยู่ข้างนอก
หืม
อยู่ข้างนอก แต่พอดีเขาออกเมื่อเลยอ่ะ
อืม
อืม ไปตลาดใบพานตลาดใบพานเลือกจะไปเตางอย
ไปเตางอยดีกว่า
มา
เตางอยมันทางเมือบ้านเนาะ
มา ซื้อกับข้าว เตางอยก็ได้ เตางอยกับอาหารบ้านๆหลายกันนะ
อืม
อืม ข้าวเราวันนี้
เจ๊ไม่กินข้าวเลยเนี่ย
ได้แล้วกลับมา
คุยนานเลย
อืม อื้อหือ นะ ยังยิ้มยังไง
พี่อ้วนเด้อ
แอบเบิ่งไหมนี่ให้ยิ้มยังนี่ โอเคนะครับก็
เดี๋ยวเราไปรับ
พี่เพชรก็
น้องโกกิค่ะ
ในรอบหลายปีที่ออกมากินข้าวข้างนอกบ้านนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวไปรับโกกิ
มาเด้อคนกินด้วยกันเด้อ นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมครับผมสวัสดีครับ
อืม นี่กินข้าวหมดจานเลยเด้เนี่ย พอดีอ้วนเตี้ยสั้นน้ำมันเจาะ
อ่า
นะพี่นกนะ
เอาเลยครับ วับ
เป็นเหรียญยังกัน
ต้องหนาหลักเลยแล้วเหรียญนั้น
ขอน้ำ